สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> ดึกแล้ว <laughs> ยามค่ำคืนเรามาทำอะไรกันนี้ค่ะ เรามาตำซั่วกันค่ะเพื่อนๆ มาดูส่วนประกอบกันตำซั่วมีอะไรมั่ง ตำซั่วก็มีน้ำปลาตำซั่วกุ้งสดนะคะ น้ำปลาชุบผงชูรส น้ำตาลปี๊บไม่ใช่น้ำมะขามปี๊บ นะวิธีทำน้ำมะขามปี๊บเอบอกแล้วนะคะทำได้สารพัดหลายอย่างยำต่างๆใส่ซอสผัดไทย ใส่ยำต่างๆได้นะคะ นี่น้ำตาลนะคะ แล้วก็จะมีกุ้งสดนะคะที่เอแช่ไว้ คือวิธีทำกุ้งสดก็คือเอาน้ำปลา ลงไปแล้วก็ผงชูรสแล้วก็บีบมะนาวลงไปแล้วใส่ตู้เย็นครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็เส้น ก็ขนมจีน มีสตอด้วยนะคะ มีสตอมีพริก มี ผักดอง นะ มีมะเขือเทศมีถั่วงอกมีผักชีลาว มีพริก ที่อยู่ พริกในสวนด้วยนะคะ ใส่ เนี่ยค่ะเพื่อนๆนะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็ นี่เลยค่ะ เขือเทศ นี่เลยค่ะเพื่อนๆจะปรุงเครื่องก่อนหรือใส่ พริกก่อนใส่นี่ก่อนก็ตามใจเพื่อนๆนะ ได้หลายอย่าง คือมันมีผักอย่างอื่นด้วยต้องเอาออกนิดนึงนะคะ ไม่งั้นจะเยอะ ผงชูรส1ช้อนชาค่ะ น้ำปลา2ช้อน มะขามปิ๊บ ใส่ตามใจเพื่อนๆเลยนะ แล้วก็ ดอง ใส่มะนาว ไปนิดนึง ก็มาใส่ นี่ค่ะ กุ้งสดลงไป ชิมค่ะ ทีนี้ชิม อร่อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เราใส่น้ำตาลนิดนึง ใส่เส้นขนมจีนลงไปค่ะ
Wie was er aan de deur?
Wie?
Wie was er aan de deur?
Oh, for Halloween day, baby.
You give some smoets
Yeah, keep already.
Goed gedaan, schat.
Yeah. ตามนี้
Now you are very good cooking for yourself.
Ja, jij hebt ook toch?
Ja, oké, tuurlijk. Hij weet. Goed? Ja?
บอกกินส้มตำอีกแล้ว อาหารอร่อยของเธออีกแล้ว
De wel de verwarming aan, ik denk dat het koud is.
นะคะ แล้วก็ใส่นี้
You go making papaya pok pok?
Yeah. อันนี้ลงไป พริก สตอ สตอลงไปด้วยเลยนะคะเพื่อนๆ เราจะได้เป็นตำมั่วสมใจทีนี้ <laughs> นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นะ ต้องคลุกเขาอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดว่าคลุกเขาแบบว่าตำเขาเพราะเดี๋ยวถั่วงอกเขาจะเละนะคะ แค่นี้ก็คลุกเขาได้แล้วค่ะ นะคะเพื่อนๆ นะจะมาชิมกันดู กุ้งสด กินไหม ฮันกินไหม
Kima.
กินไหม
Nee, <laughs> nee, Hans dead. <laughs> Hans Kima, Hans Kima, Hans dead. Spicy.
ไม่ not bad. อร่อยแล้วค่ะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเขาขอไปจัดจานแป๊บนึงนะ เขาไปจัดจานแป๊บนึงนะ มาค่ะเพื่อนๆ ได้จานแล้ว เอาลงมา
Dank jullie wel. En met dank dus aan Dr. Anders P. Nova, liedjesprogramma van 6 tot half december te zien in het theater. Wilt u kans maken op kaarten of het boek van Romano of het kookboek van Alain Caron? Ga dan naar de website of
โอเคค่ะ เดี๋ยว ก็จะมีปลาไหลด้วยนะคะ ปลาไหลนี้ คือ ปลาไหลนี้ให้ลุงฮันเขาทานนะคะ เอไม่ได้ทานนะคะ เดี๋ยวเอจะเวฟ ปลาไหลที่ซื้อมาวันนี้ เอจะเวฟ เอก็ไม่รู้ว่าลุงฮันเขาทานอะไร จะเวฟให้แก ให้แกทาน เหมือนกัน เนี่ยค่ะ ปลาไหล นะคะเพื่อนๆ ปลาไหลลุงฮันแก เดี๋ยวไปเวฟก่อน เดี๋ยวจะรีวิวให้แล้ว เอาละค่ะ จะไม่เห็นหน้าพี่เอ เดี๋ยวจะบ่นว่าทำไมพี่เอไม่เห็นหน้าพี่เอ ขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ครัวออลแลนด์แดนหรรษา by Pink และครัวแดนหรรษา by ลุงฮันด้วยนะคะเพื่อนๆ สนใจ ตำซั่วก็ไปทำทานกันได้เลยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไปก่อนละ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปทาน อย่าลืมติดตามตอนทานด้วยนะคะ บ๊ายบาย อู้ น่าทานมากเลยค่ะ ดู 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 <laughs> ล่อน้ำลายค่ะ ล่อน้ำลายเพื่อนๆ